โอ้อะไรอยู่นี่
อืม
อ๋อนี่ครับ ตายบ่เคยเห็นปลาเคียงงวนนี่แหละครับได้แล้ว
อืมเอา
แม่ว่าตำรวจเป็นครับ
บ้านมันเจ้า
เนี่ย
บอกบอกสะเทือกก็ปานใด
<laughs>
ก็จะได้กินนี่ล่ะ
ครับ อืม อายุมันพอได้เก็บอยู่
เออ พอได้บกพอได้นี่ล่ะ
เออบางนึงไปทายเพิ่นนั่นอยู่ข้างทางเพิ่นบ่ได้ยัง
ฮะ
บางนึงไปทาย แม่ผู้หนึงอยู่ข้างทางเราบ่ได้ซะแล้ว บ่มี
ลงยูทูบติด
ครับ อันครับมันรุ่น นี่ก็แม่แล้วนะครับอันนี้กะทิ ใส่ไฟน้ำล้นนะครับเนาะ
อืม
อันนี้ไอ้น้องยังก็เนี่ยเขาจะเอิ้นน้องยังก็
มันเป็นห้วยห้วยแสนจอดเป็นว่า
ห้วยสันจร
ห้วยห้วยแสนจอด
โอ้ห้วยแสนแสนจรนะครับเนาะ
เออ
ห้วยแสนจรบ้านนั้น เอียงน้ำแทงเนาะ
ห้วยแสนจอดบ้านน้ำแท่ง
แทง บ้านน้ำแทงครับ มือมาแก่มือแล้วครับมาแก่มือ ตรงนี้ก็เป็นน้ำลงนะครับน้ำลง
ลูกอยู่บ้านใดสั่น
อยู่บ้านกุดข่าครับบ้านกุดข่าทุ่งอำเภอทุ่งฝนพุ่น
ปาดโธ่
<laughs> อันนี้ <laughs> เต้นเลยนะครับ มันปลานี่ฮะปลา ขาว
ขาวสวยปลาขาวสวย
แม่นปะ ขาวซอย
อืม
ขาวซอยนะครับ
ขาวสวย มันเทื่อมันบ่ถือตัวนี้เทื่อมันถือมันถือหลายเท่าดิ
เด้ ช่วงมันถือสิเป็นช่วงน้ำใหม่เห็นปะน้ำมาช่วงแรกๆเนาะ
งาน งาน
ส่วนมาก
น่ะนะบ้านพี่สกลหนาวแล้วน่ะนะ
ฮะ
เพลงงานบ้านพี่สกลหนาวแล้วน่ะนะ
อ๋อ เอาเพลงเล่าบ่เนี่ย
เพลงเล่านี่แหละหลานยายนี่
ร้านร้านแม่นบ่
หลานนี่ล่ะ
โอ้ดังได้เพลงนี่ไหม
เออครับอันปฏิทินหน้าสุดท้าย
เตี้ย โอ
หลานยายนี่ล่ะเพิ่นไปว่าเพิ่นไปท้ายเพลงแล้วไปที่สามที่มือแล้วไปพุ่น
้ เอ้
ไปพัทยาพุ่น
เพลง เพลงเพิ่นร้องเองเล่นบ่แต่ที่เรียกเล่นบ่
เฮ็ดเองแต่งเองร้องเองเออมีหลายเพลงอยู่แต่ว่ามันบ่อนอันนั้นปานใด
แต่งเองเลย มันแล้วกับเพลงดังเพลงบ่ดังเนาะ
ปล่อยคือช่วงหน้าหนาวพอดีน้ำก็เลยดังแน่
ครับ พอเพลงเพลงเราม่วนอยู่เด้เพลงนี่ทำนองมันม่วน
อืม อืม
โอ้ เจ้าของเพลงอยู่ไกลๆนี่ตัวนี้ไหม <laughs>
หลานยายนี่ล่ะ
เอ อ
ไปแล้วได้ สามสี่มือแล้ว
โอ้หมู่เฮ็ดเพลงนี่ได้ดีได้หมู่เฮ็ดเพลงนี่เห็นยอดวิวขึ้นดี โอ้นี่โหดแล้วบัดนี้ โอ้ได้
อืม
เอานี่ครับ ตายบ่เคยเห็นป่าเคียงงวนนี่แหละครับได้แล้ว
อืมเอา
ขาวสวยนะครับขาวสวย
เอาซอย
อืม เอาไปยังแม่เอาไปขายบ่เอาไปไปกินเอาไปยังไง
พระเจ้าซื้อกะขายก็เฮ็ดส้มประจอมแม่ส่งตามร้านค้าเขาเจ้า
อืม เอ้
เออบางคนก็ซื้อปลาสดแล้วก็ผู้ต้องการ
โอ้ ครับ
ปลาตัดหัวเสียเก็ดก็ส่งให้เขาเจ้า
อืม
ส่วนมากจะเอาไปปล่อย
ปล่อยลงสา
ปล่อยลงสาอันน่ะ
เอ้
สาเฮ็ดไม้บักไงซ้ำห่วยนี่
เอ้
เงาป่านซ้ำก่อไฟถือมาซ้ำไฟ
อืม
จังว่าสิเอาไปปล่อยมันเต็มที่เลยปีนี้ พานักร้องเพิ่นไปกับพ่อให้เพิ่นได้ผู้พาหมู่เพิ่นไปกิน
ครับ อืม
หมู่ในทีมงานเรานั่นล่ะเป็นคลิปเป็นเศร้าบุนล่ะ
อืม นี่แหละอืม
ทั้งผู้ขับรถแน่ทั้งอีหยังแน่
ครับ
ไปเหมือนกัน
มาเป็นบาทบาทแล้วมาเป็น มากับมาเป็นหมู่เนาะ
อืม
ปลาแล้วกัน
มันมาเป็นหมู่กันบ่ถือมันก็บ่ถือไปเลยดิ
ครับ อันนี้แม่เราก็ยืนยกแบบสบายเลยเนาะ <laughs> ลังมองลังมองเห็นเจ้ายกส่งยากๆนะนี่ก็ส่งยกง่ายๆเลย <laughs> ต้องมาได้ออกแห้งปานไหนเนาะ
อืม ว่าไปหลายยายก็คิดฮอดโอ้ยไป
ครับ
ใครอยู่อั่น ห้องหอเขาก็บ่ได้เช่าได้นั่นดอกอันเขามีอัน
ครับ
ผู้นั้นเฮ็ดให้เขา ผู้เช่าผู้ดูแลเขานะ
ครับ
ค่าโรงแรมค่านั่นเขาบ่ได้เช่าบ่ได้อันนั้นหรอก
เขาอันนี้เขาจ้างไปแมันบ่ เขาจ้างไปเขาตั้งไปอัด ที่เป็นคนเอาไปลอง cover หลาย
แม่น
มันม่วนเนาะ
เออ แต่ที่แรกเพิ่งร้องหลาย
ครับ
บ่เต้นสวดๆเลยล่ะ
อืม มันโดนมากเนาะโดนโดนกันมาเทียนึง
เออโดนมาไปนึง ว่ามันเบิดเดือนไปแล้วเขาเจ้าจ้าง
ครับ เนี่ย
อยู่ยาวเลยหรือว่ามันบ่ว่างไปแล้ว
อืม โอ้มีพรสวรรค์ทางนี้เนาะ
อืม
ครับ บ่ตายดีเนาะเนาะ
อืม
ปล่อยสิครับนี่ครับ มันในถ้วย สองถ้วยอยู่ถ้วยอยู่มัน
แต่เหลือสวย
ครับนี่เป็นถ้วยแล้วครับอยู่นี่
งานบ่หนักดอกแต่ว่ามันใส่สมอง
แม่น
บ่แตกตึมเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ที่จอมสู
มาบ่หลายปานใด <laughs> เอามาบึ้มๆแบบบางนึงเนี่ยเว้ย
เออ
เออ
เนาะ พอได้อันนั้นได้แม่เนาะ
ครับ
มันมีบ้านสวน
อืม
มีปลา มีกบ มีหนู
พากันอิหยังล่ะเฮ็ดกันหยังกันอยู่กัน นี่เพิ่นจะไปหาผู้สาวหมู่เขาก็ห้ามอยู่ดอก ใกล้สิแจ้งแล้วกินเหล้าแล้วไปเฮ็ดหยัง
เออ
มาไหมขึ้นแล้ว มาไหมต้นมัน
มื้อนี้เขาเอาไปอยู่ไสมื้อ
อืม มาระบบจากนี่ คือว่าเขาไปพัทยา ไปร้อยเอ็ดอยู่นี่
โอ้มามาดูนี่นะ อืมครับ ผมว่าเป็นปุ่มเลยเนาะ <laughs> เนี่ย ให้อยู่สี่หาตัวกันได้ทำนี่ตลอดเลยให้อยู่นี่
เออแม่น
เออ
เอา
ขาวครับขาว
เอามาติดกลุ่มให้เพิ่นได้ทายได้ไหม
มันช่วงน้ำหัวแรกนี่จะถือดีเนาะ
คือดีอยู่ป่าสูงไงพร้อม
อืม
ถ้าว่าเขาเจ้าก็เห็นตึก
ครับ
ป่ามันว่าง
แต่ว่าไม่ขึ้นมาว่างไข่เลยว่ามันมาไหลเนาะ น้ำไหล
อืม ก็เลย อันนั้นกันหลายเพื่อคิดว่า
อืม มันมาทำนี่กับใครอยู่นี่กันนะ
อืม
นี่ครับ สี่หาตัวว่าอะไรเนี่ย มาแตกอะไร <laughs> มันทาขืมมากแล้วมันคือส่งเดือดแดด
คือเมื่อวานนี่แม่เนาะมาเนาะ
งานนี่ครับ
เธอสิคักว่า นกเลี้ยงแถวปัทลาที่นี่ฮอด
อืมเด้
จวดไม่เป็นหยังเอาเกาะไม้ล่ะ
ใครอยู่เห็นมาสำเนียง มาได้อยู่
เอาใช่เอา
ครับ ได้ครับ ท่านบ่มีป่า นี่มันป่าตองป่าเสี้ยมป่าหยังมาเข้ามันบ่ครับ
เออแม่น
หืม เอ้ยมาอะไรอันนี้แค่ไหนครับ ช่วงนี้ก็สิได้อยู่ประมาณนี้แหล้วเนาะยามนี้
อืม
บ่คือช่วงน้ำใหม่ครับ แอนเธอมากับผัวนี่ก็เป็นหลานแท้ๆของยายแม่นบ่
นะ
ไอ้ที่ร้องเพลงพี่ตาย
เออ หลานแท้ๆนี่
อืม ลูกพี่ลูกน้องกับเพิ่นไอ้ ร้องไอ้
เออ
นี่บ่
แต่ว่านั่นลาวเป็นอ้ายอันหลานอยู่งานในปีนึง
อืม
เกิดได้ง่ายมาน้ำกันนั่นล่ะ
ครับ
ที่แรกมันก็มันก็มักร้องเพลงอยู่ดอกบางนั้นก็ได้ที่แรกมันไปบวชแล้วเห็นนั่นหลานอยู่งานให้ร้องเพลงแบบว่าให้กูไปร้องน้ำแน่เป็นหยังสูสัน
อืม
กูก็มีรายได้แท้ให้กูร้องน้ำแน่ค่ะกูมีรายได้ว่าสัน
เออ
ก็เลยว่าเออมาก็มาตัวคนก็เลยซื้อ
ผู้ใดแต่งให้ผู้ร้องเพลงสกลนั่นบ่แต่งให้บ่เพลงนี่
บ่อน ผู้ใดเนาะโอเว่นบ่
เออ
ร้องกับโอเว่นเพลงนี่
หมู่อยู่นำกันนั่นแหละเด้
เออหมู่ก็อยู่นำกันนี่ล่ะ ถ้าก็ลงสองเดียวกันล่ะ
ครับ
นี่สิได้
เอาแล้วครับ มาอีกแล้ว นะครับนะครับ
บ่ปานใดผู้อยากมาทายไปลงยูทูบก็แห้งบ่ถือให้ทายเนาะเนาะสะดวก
มาอีกสองเจ้านะครับนะ <laughs>
มื้อนี่บ่คือเมื่อวานนี่เด้ป้า
มันนั่น เป็นจังซี่แหละคันมาไทยนี่ยามใดนี่บ่ได้จักเที่ย
ไปได้บ่ทางมันได้
ฮะ
ไปได้บ่ทางมันได้
เออได้ได้ได้ เพิ่นก็มาทางนี้ล่ะ
ที่บอกเขามา
บ่ทันมีหยังป้าละเฮาละเฮาก็เอาลง ยายบ่ได้มาที่เจ้าไปลงตำแหน่งเจ้าแม่ไปลง ไปลงแม่
เนี่ย คนกำลังเริ่มมาแล้วครับนะ
อามือคนมามันก็บ่ได้ลงในฟาร์มถือขึ้นวันนี่
ไปฮอดหันกับบักบี ไปฮอดก็ไปให้ยายนิด
เออ
ไปให้ยายติ๋ว เจ้าของกับพี่สิได้เฮ็ดกับเน่าบ่ได้กินจักตัว
มันหลายๆมันได้หลายคักเด้
ญาติหลาย
เด้
หลายคันว่าให้เจ้าของคนได้บ่ซื้อ
เด้
ก็บ่ได้ให้ซื้อมือหรอก แต่ความนี่ก็บ่ได้เก็บเด้อเนาะ
มันหาเขามาตัวนี้ป้า เออ
แสดงว่า มันมันค่านอนอยู่หัวกระตื่นเนี่ย <laughs> เลยมาสายๆ มาแล้วมาแล้ว ได้บาทเบี้ยนบาทอะใครอยู่
เออ มาแล้วมาแล้ว
ยกฮอดจังโมงเนี่ยครับมันยกเหมือนมือเลย
ยกบางเทื่อก็บดเบือพุ่นละได้ปลาไปปล่อย
เนี่ย อืม
ขันบ่ถือก็เศร้าพักเป็นบางช่วงมันมันมาก็มันถือจังมาโยกอีก
ครับ
จะถูกพักแล้วล่ะไปนอนอยู่กระท่อมอยู่แล้ว
อืม
ไม่แห้งเลยไม่ยกอีก
มาต่อกันเยอะเลยเหรอ ในหลายอยู่มัน นี่มาต่อกัน นี่เรื่อยเริ่มเริ่มมาเลยเลย
อืม
เริ่มสายเริ่มมาเลยนะป่า นี่ครับ เสาหนึ่งครับแบกไปสองลังเลยสอง คนหมดเนาะฟังคนละฟัง
ข้ามที่ข้ามจะเอาน้ำเพิ่นน้ำ
อืม
ฟังนั้นน้ำ มันแดดไปเด้อ
เนี่ยแดดมันเริ่มมาเลยแดด
อืม
นี่ก็จะเป็น คลองธรรมศาสตร์นะครับ
อืม
คลองธรรมศาสตร์บ้านน้ำแทงครับไอ้อำเภอสว่างแดนดินนะครับนี่ครับ
อืม
ไฟไฟมัน
ไปงานแบบ
สำหรับคลิปนี้ก็ จะได้ขอลาไปก่อนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดและกดติดตามนะครับช่องวิถีชุมชนเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวจะไปเบิ่ง พาเบิ่งเจ้าอื่นต่อครับ คลิปนี้สวัสดีครับ